สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนครับ พบกับผมแซมวิ่งครับเพื่อนๆเนี่ย โอ้เสียอาร์มไปไหนเนาะ ไหนครับ โอ้ จมมานี่ โอ้ ยกดำมาได้บ่ เนี่ย เปิดฝาคางก่อน
นี่ตัวนั้น มันจะติดตัวนี้ ฝาคางนั่นแหละ
ติดฝาคางครับ ยังไม่ออกเลยครับเพื่อนๆอะไร
งัดแกละ
จะออกแล้ว
เดี๋ยวมันติดตัวนี้แหละมันไม่ได้ติด แรงบ่
งัดออกก่อนครับ
มันพัดไปหรอ
เคยเปิดปะเนี่ย บ่เคยเปิด
บ่เคยจม
<laughs> บ่เคยจม โอ้
มันเป็นกับไอ้นี่มันพัดมันเกี่ยวกับตัวนั้น
โอ้
รู้แล้ว
นี่ฮะ ระวังระวังระวัง โอ้ คอยังสั่นเดี๋ยวก็ถือขาจะคล้องดอกนั้น เอา จะออกแล้ว ไม่เคยจมครับไม่เคยเปิดฝาข้างครับ เนี่ย เกาะกันครับ
ไฟจัดมาไฟจัด
ให้พี่แซมลากไม่ได้นี่ลูก ให้แซมมาลากอ่ะ
ลากว่าได้ดอก
ประโยชน์
ออกแล้วออกแล้ว
ขาเด้อขาเด้อ
ระวังระวัง เอา ขึ้นโยกกันครับ โอ้ยลงแล้วโอ้ เอา นี่ฮะ อะไรแต่เย้ย <laughs> โอ้ยเจ๊บอกจอบเนี่ย <laughs> อ้าวใครจะทำไงต่อยกดำเลยครับยกดำเลย โอ้ใจเย็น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  ยกเลยยกเลย ไปได้บ่ เออ โอ้ สุดยอดอีหลีวะ ดำลง ดำลง ไปแล้วครับ เสี่ยอาร์ม
ไปเร็วแซมเร็ว
โอ้ย ฝาข้างก็บ่ปิดเว้ย อ้าว เออ ลงที่ใหม่ก็งานเข้าเลยครับทุกคน ฝาข้างก็บ่ปิด เนี่ย <laughs> ไปแล้วครับ <laughs> ไปปิดอยู่บ่อเด้อ ไปปิดอยู่บ่อ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ